ตอนที่ 3295 คุ้มครอง แต่ไม่ว่าอย่างไรวิญญาณร้ายเหล่านั้นก็ไม่กล้าเข้าใกล้นางทำได้เพียงติดตามนางอยู่ไม่ห่างราวกับว่ากำลังรอคอยโอกาสบางอย่างหวนเยียนเชินหวาที่สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวอยู่บ้าง ไม่รู้เลยว่าจินเซียซางในชุดสีขาวกำลังยืนมองอยู่ที่มุมหนึ่งข้างหลังนางอย่างเงียบๆต้นไม้ปกคลุมเงาร่างของเขา เก็บซ่อนปราณไว้ไม่ให้ไปรบกวนนางขณะมองสตรีนางนั้นเดินสวนเซอยู่ท่ามกลางสายฝนหัวคิ้วของจินเซียซางก็ขมวดมุ่นเล็กน้อย ดวงตาของเขาจ้องมองนางพร้อมสีหน้าที่ซับซ้อน เขามองนางเดินไปทีละก้าวปล่อยให้น้ำฝนตกลงใส่ตัวนาง มองเสื้อผ้าบนตัวนางเปียกฝนจนชุ่มโชกแนบเนื้อ ชายกระโปรงเปื้อนน้ำฝนและโคลนบนพื้นทำให้นางดูจนตรอกเป็นอย่างยิ่ง นางในอดีตนั้นงดงามและมีอิสระเสรีไม่เคยเห็นนางเศร้าโศกและไร้สติเช่นนี้มาก่อน เห็นท่าทางเช่นนี้ของนางแล้วแปลกนักที่หัวใจของเขา กลับมีความไม่สบายใจอยู่บ้าง วิญญาณร้ายที่ติดตามอยู่รอบกายวันเยี่ยนเช่นวาเหล่านั้นไม่กล้าเข้าใกล้นางเพราะการมาถึงของจินเสือซังพากันจากไปอย่างเงียบเชียบไม่กล้ารั้งอยู่อีก ตอนนี้ฝนตกลงมาแรงขึ้นเรื่อยๆ บนภูเขานั้นเต็มไปด้วยโคลน พื้นค่อนข้างลื่นวันเยี่ยนเช่นวากลับไม่ระวังเลยสักนิด ร่างกายที่ไร้เรี่ยวแรงอยู่แล้วลื่นไหลล้มขมำลงไปทันทีก่อนจะทรุดนั่งอยู่ริมทางภูเขาในนั้นเองจินเสือซางนึกอยากเข้าไปประคองนางตามสัญชาตญาณแต่ไม่รู้ว่านึกอย่างไรขึ้นมาได้ฝีเท้าที่ก้าวออกมานั้น กลับถูกชักกลับไป เขามุ่นคิ้วมองนางเห็นนางนั่งอยู่บนพื้นเนิ่นนานไม่ขยับเขยื้อนกระนั้นร่างกายก็ยังคงงนเงินตอนที่เขาทนไม่ไหวอยากก้าวไปหานางกลับเห็นนางจับต้นไม้ข้างๆก่อนลุกขึ้นยืนก้าวต่อไปทีละก้าว เงาร่างทรุดโทรมนั้นค่อยๆจากไปไกล เขามองไปด้วยแววตาสับสนไม่ได้จากไป กลับเดินตามหลังนางอยู่ไม่ไกลเดินไปเรื่อยๆพร้อมกับนาง สัตว์ร้ายที่ออกมาล่าเหยื่อในตอนกลางคืนเข้ามาใกล้ทว่าเมื่อสังเกตเห็นเขาแล้วก็ถอยกลับไปเงียบๆด้วยเหตุนี้ แม้จะเป็นเวลากลางดึกนางกลับไม่พบสัตว์ร้ายเข้ามาจู่โจมเลย เมื่อออกจากภูเขาและถึงตีนเขาแล้ว เพราะว่าเจ็บปวดหัวใจยิ่งนักกอบกับอากาศหนาวเหน็บและฝนตกตลอดทั้งคืน ในที่สุดนางก็ต้านทานไม่ไหวแล้วเดินโซเซอยู่หลายก้าวตรงหน้ามืดมิดสนิทก่อนหมดสติไป เห็นนางกำลังจะล้มเงาร่างสีขาวพลันปรากฏตัวและรับนางเอาไว้พลางมองวันเยี่ยนชินวาที่ไม่ได้สติ จินเสือซางมีสีหน้าเย็นชาเม้มปากมองนางด้วยความสับสน สุดท้ายเขาก็อุ้มนางขึ้นมาแล้วเดินไปยังบ้านที่อยู่ตรงตีนเขา กลางดึกสงัดเช่นนี้บ้านตรงตีนเขากลับมีเสียงเคาะประตูดังขึ้น สองสามีภรรยาที่กำลังหลับสนิทพลันคลุมเสื้อคลุม พร้อมกันนั้นก็ตะโกนขึ้นอย่างไม่พอใจ ใครกันมาทำอะไรดึกดื่นป่านนี้ พูดไปพลางเดินออกไปข้างนอกไปพลางทว่าไม่ได้เปิดประตู เพียงมองลอดช่องเล็กๆออกไป ตอนเห็นจินเสือซางในชุดสีขาวอยู่ข้างนอก สองสามีภรรยาคู่นั้นตกใจมากรีบเปิดประตูทันที หัวหน้าพรรคเหตุใดถึงเป็นท่าน ชายวัยกลางคนจำจินเสือซางได้ ตอนนี้เป็นเวลากลางดึกแถมยังฝนตก กลับเห็นเขาอุ้มสตรีในชุดสีแดงที่ตัวเปียกโชกยืนอยู่ที่หน้าประตู เขารีบเชิญพวกเขาเข้ามาข้างใน จินเสือซางอุ้มหวันเยี่ยนชินหวาเดินเข้าไปก่อนถามว่า พักที่ไหนได้บ้าง ทางนี้ทางนี้ข้างหลังมีห้องเหลืออยู่ ชายวัยกลางคนเร่งนำทางไปข้างหลัง พร้อมกันนั้นก็บอกภรรยาเขาว่าเร็ว ไปต้มน้ำขิงจะได้ช่วยกระจัดความหนาวให้แม่นาง ตอนที่ 3296 เด็กโง่ ต่อมาจินเสือซางกลับกล่าวกับชายวัยกลางคนว่า เจ้าไปต้มน้ำขิงให้ภรรยาเจ้าเข้ามา ขอรับขอรับ ชายวัยกลางคนตอบรับเร่งฝีเท้าเดินออกไปข้างนอก ไม่นานนักสตรีนางนั้นก็เข้ามาหัวหน้าพรรค ช่วยนางเปลี่ยนเสื้อผ้าเปียก เขามองสตรีนางนั้นพลางกำชับเจ้าค่ะ นางเข้าไปใกล้หวันเยี่ยนเช่นวาที่ไม่ได้สติ เห็นหัวหน้าพรรคหมุนกายออกไปและปิดประตูลง ถึงได้ลงมือถอดเสื้อผ้าเปียกชุ่มบนตัวหญิงสาวออก เสื้อผ้าที่ตนเองยังไม่เคยสวมใส่มาเปลี่ยนให้อีก จากนั้นก็ประคองนางขึ้นไปบนเตียงก่อนห่มผ้าห่มให้เป็นอย่างดี หลังจากทำทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้วเหงื่อบนหน้าผากผุดขึ้นกระนั้นก็ไม่กล้าหยุดมือเพียงเปิดประตูออกไปกล่าวกับจินเสียซางที่อยู่ข้างนอก หัวหน้าพรรคแม่นางผู้นั้นเป็นไข้ตัวร้อนไปหมด จินเสียซางเดินเข้ามา ตอนมาอยู่ข้างเตียงเขาจับชีพจรให้หวันเยี่ยนเช่นหวาจากนั้นก็หยิบโอสถเม็ดหนึ่งมาป้อนใส่ปากนาง ขณะนี้เสียงพูดชายชราวัยกลางคนก็ดังขึ้น หัวหน้าพรรคน้ำขิงเสร็จแล้ว เอามาให้ข้าเดี๋ยวข้ายกเข้าไปให้ สตรีนางนั้นรับน้ำขิงจากมือเขาบอกให้เขารออยู่ข้างนอกก็พอ อย่างไรเสียคนที่อยู่ข้างในก็เป็นสตรี อีกทั้งเป็นสตรีที่หัวหน้าพรรคพามาไม่อาจเข้ามาตามใจชอบได้ หัวหน้าพรรคน้ำขิง นางยกน้ำขิงมาถึงข้างเตียง จินเสือซางประคองหวันเยี่ยนเช่นหวาขึ้นมา แล้วให้นางพิงที่อกเขา เพราะหมดสติอยู่ย่อมไม่อาจอ้าปากได้ เขาจึงบีบคางของนางเบาๆ จากนั้นกล่าวกับสตรีนางนั้นว่าป้อนเจ้าค่ะเจ้าค่ะ อีกฝ่ายป้อนน้ำขิงช้อนหนึ่งอย่างระมัดระวัง น้ำขิงส่วนหนึ่งไหลออกมาจากมุมปาก จินเสือซางเห็นดังนั้นก็ยกแขนเสื้อขึ้นเช็ดมุมปากให้นาง หลังจากป้อนน้ำขิงไปหนึ่งถ้วยสตรีนางนั้นถึงได้ลุกขึ้นและออกไป หลังจากออกมาจากห้องชายวัยกลางคนก็รีบดึงภรรยาตนมาที่ข้างกายถามเสียงเบาว่า เกิดอะไรขึ้นข้างในเจ้าหมายถึงอะไรแม่นางผู้นั้นตากฝนจนหมดสติหัวหน้าพรรคกำลังดูแลนางอยู่ นางหันไปมองครั้งหนึ่งกล่าวอีกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าแม่นางผู้นั้นเป็นใคร แต่ดูจากการที่หัวหน้าพรรคคอยดูแลนาง นางย่อมไม่ใช่คนธรรมดาแน่นอนชายวางกลางคนมีสีหน้าประหลาดใจ จะว่าหัวหน้าพรรคคิดอย่างไรพรรคเริงรมย์อยู่ข้างบนเหตุใดเขาไม่พาแม่นางผู้นั้นกลับไปที่นั่นทว่ามาที่บ้านของพวกเราแทน ใครจะรู้เล่าเอาละเอาละไปข้างหน้าเถอะอย่ารบกวนพวกเขา สตรีนางนั้นดันเขาเดินออกไปทว่าในใจนางก็สงสัยเช่นเดียวกัน ในห้องจินเสือซางประคองหวันเยี่ยนเช่นหวานอนลง หลังจากช่วยนางห่มผ้าเรียบร้อยเขาก็นั่งลงข้างเตียงเพื่อมองนาง หัวใจของเขาเหมือนกับหินไม่เคยหวั่นไหวกับสตรีคนใดมาก่อน ยิ่งไม่เข้าใจว่าความรักคืออะไรด้วยเหตุนี้ พอเห็นนางทุกข์ใจแล้วเขาจึงไม่เข้าใจเป็นอย่างยิ่ง เขาไม่เคยปฏิบัติตัวดีๆกับนางเหตุใดนางยังมีใจให้เขา พวกเขาสองคนรู้จักกันไม่นานส่วนใหญ่ เขามีแต่พูดจาเย็นชาไม่เคยให้ความหวังนางเลยสักนิด แล้วเหตุใดนางถึงมีใจให้เขาเหตุใด ถึงสนอกสนใจเขาถึงขั้นทำให้ตนเองมีสภาพจนตอกเพราะคำพูดคำนั้นของเขาคำพูดนั้นของเขาเพื่อให้นางได้สติและล้มเลิกเพราะระวังพวกเขาไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่เป็นไปได้ นางเป็นสตรีวัยแรกแย้มงดงามหาได้เปรียบ ตอนเขาก่อตั้งพรรคเริงรมย์ปู่ของนางยังไม่เกิดเลย เช่นเขากับสตรีเช่นนางจะครองคู่กันได้อย่างไร เขามองสตรีบนเตียงก่อนส่ายหน้าถอนหายใจแล้วเอ่ยเสียงเรียบเด็กโง่